Hi there, Everything English with คุณครูดาวันนี้นะคะ คุณครูดามี idioms ก็คือสำนวน มาฝากทุกท่านค่ะ สำนวนที่ว่า I lost my train of thought. I lost my train of thought ความหมายก็คือ I forgot what I was saying about ก็คือลืมไปแล้วเนี่ยว่ากำลังพูดอะไรอยู่นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Wait, you've made me lost my train of thought. What was I talking about? Oh yes, I was talking about our vacation. เอ้าตายแล้วเธออะทำให้ฉันลืมไปเลยว่าฉันกำลังพูดอะไรอยู่ ฉันกำลังพูดอะไรอยู่นะ อ๋อ นึกออกละ เกี่ยวกับ vacation ของเราไง การไปเที่ยวของเรายังไง มานี่มาคุยกันซะดีๆนะ เพราะฉะนั้นจำไปใช้นะคะ Lost my train of thought. I lost my train of thought ก็คือ ลืมไปแล้วว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ภาษาอังกฤษรู้แล้วต้องนำไปฝึกใช้กันนะ และสามารถติดตามคุณครูดานะคะ เพื่อรับความรู้ดีๆ ฟรีๆ ได้ทุกช่องทาง Facebook Instagram และ YouTube. See you again next time. Bye.